โอ้กวานพะเยาดินแดนอย่างนี้ ก่อนนั้นเคยมีมาลีนั่งอู้กับอาย เดี๋ยวนี้นงเยา ไม่เงามาเหลือเอาไว้ มาลีไปมีหักใหม่ ทิ้งอายเหงา เศร้าสวง พอกวานพะเยาเศร้าใจนักหนา เมื่อน้องจากลาน้ำตาอายปอรินลู โทมาลี คนดีบ่น่าหลอกลวงน้องเลยบ่เคยเป็นห่วงไปควงคนอื่นชื่นใจ กึดดีแล้วลือหนีไปบางกอก ลาคนบ้านนอกมันโดนข่มหอกแทงกาย อ้ายหักอ้ายห่วงพุ่มพวงมาเมินมอกใดมาลีน้องลืมไม่ได้ น้ำใจของน้องมาลี ปอนกวนพะเยาพระเจ้าต้นหลวง ใจโดนพุ่มพวงให้น้องหนมาคืนตี อายนี่รอ ยังรอคนเจอมาลีหากน้องได้ยินเพลงนี้ขอฮือมาลี ปิกกวานพะเยา เพลงนี้คมแท้พยัคฆ์ล้านนานะครับขอมอบพิเศษให้กับทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวจังหวัดพะเยานะครับ บรรยากาศดีๆนะครับที่กวานพะเยา จากใจ คมแท้พยัคฆ์ล้านนา กึดดีแล้วลือหนีไปบางกอก ละคนบ้านนอกเหมือนโดนคมหอกแทงกาย อ้ายหักอ้ายห่วงพุ่มพวงมาเมินมองใด มาลีน้องไม่ได้ น้ำใจของน้องมาลี บอนกวนพะเยาพระเจ้าตนหลวง ใจโดนพุ่มพวงให้น้องหนมาคืนตี อายนี่ยังรอ ยังรอคนเจอมาลีหากน้องได้ยินเพลงนี้ ขอให้มาลี ปีกวาน พะเยา คมแท้พยัคฆ์ล้านนาขอมอบเพลงปิ๊กเตอะมาลีให้กับทุกท่านด้วยนะครับ